ໄດ້ເດືອນໜຶ່ງແສນ ແສນປາຍ
ສະບາຍດີສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອง Jalad saliya ຄືເກົ່າເກົ່າທ່ານຜູ້ຊົມ ເອີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ອ່າ ຄັນພາສາໄທກໍຮຽກອີກຢ່າງກໍເປັນຂະໜົມຈີນ ອ່າ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍປານໃດກໍກິນເລີຍເນາະ ຕອນນີ້ຫິວເຂົ້າແຮງເນາະ ເອົາເນາະ ເນາະ ນ້ຳ ນ້ຳ ນ້ຳແກງເຮົາກໍເຮັດມາໃໝ່ໆເນາະນີ້ເນາະ ໂອ້ ຖອກໃສ່ເດີອີກເນາະ ລາດໃສ່ເດີ ໂອ້ຍ ເນາະ ລາດນ້ຳແກງ ຕາຍ ເປັນຕາແຊບທ່ານຜູ້ຊົມ ຕາຍ ນ້ຳລາດໜ້າ ມາເດີ້ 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 ກິນນຳກັນເດີ້ລຸງປ້າເອີຍ ເອີ ເອົາເນາະ ເຂົ້າກິນເດີ້ ຕອນນີ້ກໍມາຢູ່ທີ່ວຽງຈັນ ມາເຮັດວຽກທ່ານຜູ້ຊົມ ຂາດການເຮັດຄລິບຫຼາຍມື້ແດ່ ສິບສອງມື້ແດ່ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ ອ່າ ຕອນນີ້ກໍກໍຊິມາກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ເອົາ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍດອກ ກິນເລີຍຊະ ອືມ ແຊບແຊບແຊບທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່ະ ຄົນຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົາມາກິນນ້ຳ ກິນຄົນດຽວຊະ ມັນແລ້ວໄປ ອືມ ອືມ ແຊບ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 ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ
หัว
อู้ย แซ่บ
ที่อยู่กัน
ມາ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  ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາລຸງ ເອີຍ ຖ່າຍຢູ່ ອ່າ
อ้าว เกี่ยวคือเก่าเกี่ยวคือเก่า
ອືມ
ต่อ
ເນາະ ເອົາ ເຂົ້າ ກ້ອງນີ້ຕິ ເຂົ້າກ້ອງນີ້ ຕິ ເອີໆ ນີ້ກໍ ເປັນທາງ ນີ້ກໍລຸງເຮົາເອງເນາະ
ก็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  โอ้ แซ่บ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 
ທີ່ວ່າ ເພິ່ນຢູ່ເພິ່ນໄດເພິ່ນຢູ່ມາແຕ່ບ້ານປະກວຍເພິ່ນເນາະ ມານຳກັນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາເຮັດວຽກນຳກັນ ມາຮັບເໝົານຳກັນ
มีหยังมากมาย
ອືມ
กินกับปุ่นพี่น้องกินกับปุ่น
ມາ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  ໂອ້ຍ ຄັກຄັກຄັກ ອືມ ມາເຮັດງານກິນໄປນຳທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເລືອກກະປີເຮົາ
เฮ้ย เออเยอะก็ยังไง
อืม เหมือนใจเหมือนใจ
อืม
เห็นแต่อืมแล้วเนาะเขากินเนาะ
แซ่บคือเก่า
บาทาเอานะ เรากินคัก ว่าสิลองกินคือดาว อืม
คือต่ำว่ะ
อืม
สิบขาวเว้ย
แล้วจะไปนั่งตังด้วย
มือเปื้อนมือเปื้อน
อืม
มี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 
มาใส่ตะเกียบแบบใส่มือเอาเลยซะเนาะ
อืม
อยากได้ใส่ตะเกียบเนี่ยเพราะว่าคิดว่าเป็นแน่ อืม ใส่มือเลย
ท่อนมือหยิบ
โอ้ยมันหนาเนาะซอยจูเนาะ
อืม
คากอยู่คากเคียงเอ้ย หน่อยเลยจ้ะ บ่อยากเป็นหญ้า
แซ่บแซ่บคือเก่า
อืม อืม
กะปิกะปิพี่น้องกะปิ
อืม
อืมแซ่บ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 
สีมือร่วมร่วมมิตรเด้อท่านผู้ชม หลายคนเฮ็ด ก็จะเอากิน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เอาอิ่มเลยบ่ลูก
เอาประมาณ
เอาน้ำบ่โอ้ย
ไปชูก็ลูก ไปชูคือลูกอื่นมันไม่เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
ลูกอย่าเตียว่าเตียยังดี
อืม อุ้ยแซ่บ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 ท่านผู้ชม อืม จำกะปิ ใส่ซองนะ คัก มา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 ดู โอ้ย หายใจสิกินเบิดอยู่บ่ได้เนาะ กินบ่เบิดก็คมกินนะ อืม ขออนุญาตใส่มือด้วยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมากินซอยอยู่เวียงจันทน์เฮากี่เด้อ
อืม
กินน้ำกัน
อยู่อันนี้ตัว
มาอยู่เวียงถึงแล้ว มีเพิ่นอีก
กินแต่แสบก็ติดใจกิน
โอ้ไม่เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย
โอ้ ลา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 
ครับ ครับครับครับท่านผู้ชม
แก้วแก้วแก้วพี่น้องแก้ว
อุ้ย เก้าเก้าเลยท่านผู้ชม อ๋อน้ำพุ่นผาเด้อท่านผู้ชม
มาไผ่นี้เพิ่นกินอิ่มแล้ว เหลืออีดื่มสองถ้วย
มีงานมีการติดต่อได้เด้อท่านผู้ชม เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านี่เนาะผู้รับเหมานี่เนาะ สร้างอ่าสร้างหน่อยเนาะครับเนาะ ติดต่อเบอร์โทรได้เบอร์โทรจังได
ไปดูยังยืนนั่นได้อยู่กระดับเขากล่อง อายกล่องนี่
สดคักกันนะ เดี๋ยวทางพักหาเด้อลูก เอา
บุตี้
วันที่มากินน้ำกันหลายๆคน พักนะ เมนูเด็ดเหมือน
นี่คือตีนไก่
โอ้สด
ลืมเลี้ยงแล้ว
เอาใต้ปนดาวเนี่ยพี่น้อง
แซ่บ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 
อืมใส่ไปดี
กับบริเฮ็ดคลิปมาดนนะท่านผู้ชม สงสัยท่านผู้ชม ถามหาเลย มันนี่จ้ามเบิดมือสงสัยว่าถามหาบ่ บ่เห็น เอาเฮ็ดคลิปหลายมืออะไรสงสัยสิถามหา
ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นก็มี
อืม
โอ้เอาแจ๋วแจ๋วแนวนี้แจ๋ว
อืม อืม
อันนี้เอามาล้างปากมึงจังหน่อย
อืม เอาส่วนน้ำดิส่วนน้ำ
ทูทู
ดูวะ ตะเกียบฮะเนาะ บ่ทันได้จิ้มเลย
อืม
ขอเอาจุ่มใส่เสียงนะ
คัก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  โอ้
โอ้ย
เพิ่มคน
โอ้ยจับบ่ได้ฮะ
ตีนไก่ก็มีพี่น้อง เด้อเด้อมากินกันเด้อ อ๋อมื้อนี้กินตีน
มื้อนี้กินตีน
มื้อยังหลายกินตีนตีนไก่ แซ่บอีหลี อืม
อืม กัดพัง กัดผักครับใหญ่ๆเว้ย คือสิ กินคำใหญ่บ่ได้คือบ่าวถาเนาะ บ่าวถาเพิ่นเฮ็ดโหดหลาย ข้อยก็เป็นแฟนแฟนคลับของบ่าวถานั่นเนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นกินก็สิลองกินเบิ่งนะ
กินตีนไก่ข้างในก็กินตีนเมียแล้วเนาะ
อืม เอ๊ะกินตีนเมียเว้ย
แก้ว จวดจวดคือเก่าพี่น้องจวดจวดคือเก่า
แซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าผู้ชมใครอยากกินมาได้เด้อตอนนี้คันมาตอนไหนบ่ได้กินนะท่านผู้ชม
ภาษาไทยเขาเรียกขนมจีนน้ำยา
ภาษาลาวเลย
ภาษาลาวเขาเอิ้น
เออ
ข้าวปุ้น ใส่น้ำตาลเนื้อ
ข้าวปุ้น
แต่บ่แซ่บคือเก่า ยั่วๆยั่วๆ อืม
แต่สิบ่ค่อยสิได้กินเนาะกินเป็นอันนั้นเนาะ มื้อละเทื่อว่าซะบ่แม่น
อืมสวยงามสวยงาม
โดนๆเทื่อจั่งได้กินนะ ใส่มือนะ
อืม
มันก็อันนี้เนาะข้าวปุ้น
เจ้าเจ้าพี่น้องเจ้า
มันบ่เป็นเส้นปานใด
อืม ของแกเป็นอะไร
หือ
กระปุ่นกระปุ่นนั่นบ่ปุ่นปุ่นแข็ง
อิหยัง อืมข้าวปุ้นแข็ง
อืม แม่นแล้วปุ่นแข็งปุ่นนั่นปุ่นต้มเนาะ
อืมข้าวปุ้นแข็งบ่ได้ไปซื้อเด้ ก็เลยลวกเอาซะ
โอ้ คักดี
มันจั่งเคี้ยวอะไรง่ายดี
เบิ่งมือมันจะกินปุ่นโอ้
หือ
จิ้มกะปิคือเก่า
โอ้ผักเราก็หลายอย่าง
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
เอามาเวียงได้เด้เนาะเจ็ดเป็นมื้อเลยเนาะ
อืม
ประมาณนี้ บ่ขาดการเฮ็ดคลิปหลาย
ลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นลูกชิ้น
อืม
แม่หายกินได้แกหายอย่ากินน้ำเย็นถูกหรอก ได้หลาย
อู้ผักอะไรอย่าง อ๋อ
กินให้เบิดเลยท่านผู้ชม
อืม เขาบอกคาดออกไม่เตะ
มื้อนี้เอาเต็มท้อง
มีหอนหน่อใหม่อ๋อ
กระปุ่นสูตรใหม่ แม่นสูตรดังเดิมนะสูตรสมัปีนะ
สูตรร่วมเม็ดเอา
สูตรร่วมมิตรเนาะ บ่เป็นหยังกินต่อเลย
โอ้ย ปวดขาเบิด แสบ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 
อ่าสบายดีเนาะครับพี่น้อง
กินให้เบิดอีหลีได้อเนี่ย
มามามา
มามามาลูกมาสิ
มามาไอ้น้องเบียด
โอ้ใส่น้ำมันทางนี้
มาติมาติมามา
อยากออกอยากออกกล่องก็อีก
มามาแจมมาแจม
มาแจมน้ำกันเนี่ยนะ มาแจมน้ำกันให้ทาง ท่านผู้ชมเฮาติดตามมา หลายคนเพิ่นก็ถามหา
อืม
ว่าโอ้ย คือบ่เฮ็ดคลิปนะ เนาะก็เลยมื้อนี้ก็ได้ได้มีโอกาสนะเพราะว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้ท่านผู้ชม อืมก็เลยถือ มาเฮ็ดคลิปซะได้โอกาส สิเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักหลาย
แซ่บ แซ่บคือเก่า
มามื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าเก่าท่านผู้ชม
อืม
เนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสียชีวิตโอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเตือนที่ดี โอ้ยกดไลค์กดแชร์ ใช้มีแวนบ่
เป็นจั่งใดไหวบ่
ไม่ไหวแล้ว โอ้ น้องเอ้ย
อืม
บังเส้นบังบอด จุ่มน้ำคือเก่า
เอาก้อยขม้อนี่ก็ปี้เอออี
มันมานัวมันนัว
โอ้สวนน้ำกันนะ
อืม
อืม เสียดายเนาะ
อืม
ลืมซื้อบักพริกมานะ
อืม
บ่ได้กัดบักพริกมัน
อืม อืม
เผ็ดน้อยนึงบ่เผ็ดหลายปานใดคันมีบักพริกก็ว่ายพากันซบเบิ่นบ่จักปานนี้
เจ้าเจ้าเจ้า เอาเลย จับแล้วขอบใจหลาย
อืมอ่า
จับจับจับ
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมถ้าฝากติดตามด้วยท่านผู้ชมทางช่อง
บ่เบิดเลย
Jalad saliya คือเก่าเก่าท่านผู้ชม เอา
อยากกินบ่เบิด
ตอนนี้เฮาก็สิขอจบไป ในคลิปนี้เนาะ
อีขอจบตอนนี้ก็เลยต้องย้ายตัวตัดก็เบิด
คลิปนี้ก็เป็นคลิป กินกระปุ้นเนาะกระปุ้นราดหน้า
เรือนากับแก้ไก่
แกงไก่เนาะ
ไก่กินกูติด
อืม เนาะสบายดี ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง Jalad saliya เลยท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ยูคิก ของเฮาเนาะสองศอก เข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะท่านผู้ชม อ่า เบิ่งนึงเนี่ยมากินกับลูกนะท่านผู้ชม ลูกเพิ่น มาเฮ็ดเวียกนำนำกันกับเพิ่นเนาะรับเหมานำกันนำเพิ่น ถ้าผู้ใดอยาก อ่ามีเวียกหยังเนาะก็ บ่ว่าจะเป็นก่อสร้างก็หยังเนาะเฮาก็รับได้เบิดเนาะท่านผู้ชมหากแต่ว่าคันอยู่ไกลก็ไปบ่ได้เนาะ นะ เอาสิกิน อ่าคำหนึ่งเนาะ ฝาก ตอน ท่านผู้ชมพี่น้องปองปายเนาะเอา เอาคำใหญ่ๆเนาะยั่วๆเลยเนาะ
เราก็ไปท่าแล้วบอก
คลิป โอ้ย โอ้ยคลิปไม่ถูกกันเนาะ เอาเนาะคำใหญ่ๆเนาะ ตัก เอากัน ใส่สองบวงซะ ราดน้ำ อืมได้มาเอาคำใหญ่ๆ อืม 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 ได้